ว่ายังไงนะครับพี่น้องครับ นะครับถ้ามีกกต.ลาออกคนหนึ่งที่เหลือก็ ใจฝ่ออ๋อ นะนี่ใครเนี่ย จะมีคนหนีออกนอกประเทศหรือไม่ใครหนีนะครับ นะไม่ไหวบอกไหวหรือเปล่านะครับ กกต.นี่ก็เหนื่อยอยู่นะ วันๆนี่มันจะไปกันไหวไหมเนี่ย นี่อะไรครับอีจัน นะครับอีจันเขาบอกอะไรเนี่ย นะครับJKN ปิดช่อง JKN 18 ถาวรกสตช.ถอนใบอนุญาต ใช้หนี้ค่าธรรมเนียมรายปีสั่งจ่ายเยียวยาให้ลูกค้าอ้าวไปซะแล้ว นะครับ JKN 18 ก็โดนปิดช่องไปแล้วโดนถอนใบอนุญาตกิจการยุติธุรกิจทีวี แอนจักรพงศ์พร้อมใช้หนี้พร้อมให้ใช้หนี้ค่าธรรมเนียมรายปี นะครับเยียวยาลูกค้าไปกันแล้ว นะครับนี่อะไรเนี่ยดาวแปดแฉกเขาบอกว่าข่าวลือ นะลุงสุริยะปฏิเสธพร้อมรอยยิ้ม นะครับข่าวเตรียมขน30สสร่วมรัฐบาลภูมิใจไทยว่าไม่เป็นความจริงแค่ข่าวลือ นะครับเขาบอกว่าเนี่ย นะสุริยะจะขน30สสเนี่ย ไปร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยเขาบอกเป็นแค่ข่าวลือนะไม่จริง นะครับแต่ข่าวลือนี่ก็มันก็อาจจะหนึ่งไม่จริง หรืออาจจะเป็นความจริงที่มาก่อนการนะอันนี้ผมดูจากข่าว ดาวแปดแฉก นะครับแต่ที่ผมไปนั่งคุยกับผู้สมัครพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ผมอยากจะพูดแบบ เขาคาดการณ์นะว่า อนุทินเนี่ย ตอนนี้เขาก็สามารถจะเลือกใครมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้เพราะว่าเขามีเกือบ200เสียงแต่สิ่งสำคัญที่อนุทินต้องคิดคืออะไรนะ ไอ้พรรคร่วมรัฐบาลพวกนี้มันจะมาต่อรองเก้าอี้เยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องวางยุทธวิธีว่าเดี๋ยวคุยกับธรรมนัส เดี๋ยวคุยกับเพื่อไทยเดี๋ยวคุยกับพรรคนั้นพรรคนี้พรรคเล็กพรรคน้อยอะไรต่างเพื่อให้เห็นว่า นะ กล้าทำก็อย่ามาต่อรองเยอะนะเพื่อไทยก็อย่ามาต่อรองเยอะนะพรรคนั้นพรรคนี้ไม่ว่าพรรคไหนอย่ามาต่อรองเยอะ ก็เป็นยุทธวิธี พรรคเล็กพรรคน้อยก็ใครอยากจะร่วมรัฐบาลก็มานั่งแถลงข่าวเปิดตัวไว้ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่นายกอนุทินเนี่ย ต้องการคือไม่ต้องการให้พรรคร่วมรัฐบาลมาต่อรองเก้าอี้ไปเยอะ เพราะว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีสสเยอะ นะครับบ้านใหญ่ก็เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปยกเก้าอี้ให้กับพรรคร่วมรัฐบาลเยอะๆพวกบ้านใหญ่ก็ไม่พอใจเพราะอะไรเขาอุตส่าห์มารวมตัวกันที่ภูมิใจไทย นะครับเขาก็คาดหวังว่า จะได้มีโอกาสเป็นรัฐมนตรีได้มีโอกาสที่สร้างผลงานให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ปัญหาใหญ่ของรัฐบาลอนุทิน อันนี้เป็นเรื่องปกติที่เขาคาดการณ์นะซึ่งจะเป็นจริงไม่จริงอันนี้ผมไม่ยืนยันก็ไม่ต้องมาฟ้องผม นะครับเพราะเท่าที่ผมคุยมาประมาณนี้แหละ นะครับถ้าไปติดต่อกับธรรมนัสคนเดียวธรรมนัสก็จะต่อรองเยอะถ้าไปติดต่อกับเพื่อไทยอย่างเดียวเพื่อไทยก็จะต่อรองเยอะเพราะฉะนั้นก็ติดต่อมันหลายๆพรรค ทำนองว่าเอ้ยกูไม่สนใจแล้วมึงไม่เอากูก็ไปอีกพรรคหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่าต่อรองเยอะ เพราะฉะนั้นให้ภูมิใจไทยก็มีรัฐมนตรีเยอะๆหน่อย นะครับเข้าใจนะครับอันนี้ก็เรียนให้ เพราะว่าตำแหน่งมันก็มีอยู่แค่35 36เก้าอี้เท่านั้นมีแค่20กระทรวง เท่าที่ผมติดตามข่าวก็มีแค่20กระทรวงแล้ว อีก35 36ตำแหน่ง นะครับนะนายกก็เอาไปแล้ว1ตำแหน่ง นะครับนะศรีหศักดิ์อีก1ตำแหน่งเอกนิติอีก1ตำแหน่งนะสุปจีก็อีก1ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆ4ตำแหน่งกระทรวงสำคัญเอาไปหมดแล้ว ครั้นจะไม่ให้สุปจีเอกนิติศรีหศักดิ์เป็นรัฐมนตรีก็นะครับก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะ3คนเนี่ยเป็นตัวเป็นแม่เหล็กที่ทำให้ภูมิใจไทยชนะการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นจะไปตบัดสัตว์ หลอกลวงประชาชนก็ไม่ได้ผมเชื่อพี่หนูแกไม่เอาแกต้องการสร้างชื่อเสียงและแกต้องการอยู่10ปี สำนักข่าว BBC เอ่ย นักวิชาการในต่างประเทศเขาก็บอกแล้วนะพี่หนูจะอยู่ยาว นะครับจากนี้ไปอีก10ปีนะครับแต่แกอยู่ไม่เกิน8ปีเพราะรัฐธรรมนูญให้เป็น8ปีหลังจากนั้นก็ลูกชายเนวินก็ขึ้นมาเป็นนายกนะครับเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ก็จะแบบนี้แหละฮะ นะครับเข้าใจนะ นะครับตอนนี้ก็ นะครับ อมรินทร์ทีวีก็เปิดชื่อ3บริษัทดังนะ รับงานพิมพ์บัตรเลือกตั้งตามประกาศกกต.หลังเทงบกว่า144ล้านจ้างพิมพ์สังคมจับตา ปมบาร์โค้ด QR code เอาละครับนี่เรื่องใหญ่นะ ผมว่าเหนื่อยนะ กกต.ชุดนี้โอ้โหไม่รู้จะไหวหรือเปล่า นะครับอันนี้ครับ normal ยุคน normal ยุคน58นาทีโพสต์ Facebook บอกว่าอะไรครับ ชลบุรีเขต1ช็อตฟิลเจ้าหน้าที่อ้ำอึ้งยอมรับไฟล์กล้องวงจรปิดหาย3เดือน ไม่รู้หายไปได้อย่างไรหรือไม่ถูกบันทึกแต่แรก เกี่ยวก้อยสัญญาเดี๋ยวให้ช่างเทคนิคลองกู้ให้ มันกู้ได้นะครับ นะครับเอาไงเนี่ย นะครับนี่ก็แล้วคนไม่ดีต้องพังพินาศ นายกอนุทินไหว้ขอ พรศาลเจ้าพ่อเสืออันนี้อ่านจากบิ๊กเกียนนะ เขาบอกท่านนายกได้ขอพรเจ้าพ่อเสือว่าคนไม่ดีต้องพังพินาศ นะครับนะครับคำอธิษฐานนะฮะ มีอะไรบ้างครับ นะครับนี่เขาบอกเลยไทย PBS นะครับนายกหนูวางกับดักรักษาเสถียรภาพรัฐบาล นะครับนะครับวางกับดัก นะครับสูตรรัฐบาลจะรวมสีเขียวหรือสีแดงมองว่าสีไหนจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพที่มั่นคง กล่าวคือสีธงชาติ นะครับก็คือน้ำเงินแดงก็แค่นั้นก็จบถ้าพูดแบบนี้ก็เท่ากับว่า ธรรมนัสเขียวอย่าต่อรองเยอะนะเก้าอี้นะอันนี้ผมคิดเอาเองนะความเข้าใจนะเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ย เท่าที่ผมคุยข่าววงในกับ นะครับคนในแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเขามองว่าภูมิใจไทยเนี่ย นะครับเขาเพ่งเล็งตรงที่ว่าคุณจะต่อรองเยอะหรือเปล่า นะถ้าต่อรองเยอะก็ไม่เอาคุณ นะครับเข้าใจนะประมาณนี้แหละ ถ้าต่อรองเยอะมันก็ไม่มีเสถียรภาพนี่เพราะว่าบ้านใหญ่เขาไม่ได้มีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีนะ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ นะครับโอ้โหนี่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะเนี่ยก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับมีอะไรบ้างครับ นี่อะไรจดทะเบียนสมรสกับต่างชาติตอนนี้ก็เยอะนะเนี่ยคนจดนะได้ผัวต่างชาติเยอะ การจดทะเบียนสมรสกับต่างชาติต้องเตรียมอะไรบ้างกรมการปกครองเขาบอกว่าก็ต้องมีบัตรประชาชนหนังสือยินยอม อะไรทำนองนี้แหละครับ กรณีเอกสารต่างประเทศต้องแปลเป็นภาษาไทย และผ่านการรับรองจากกงสุลไทยในต่างประเทศ นะครับแล้วก็จดทะเบียนสมรสต่อนายทะเบียนได้ทั้งในไทยและต่างประเทศตอนนี้ก็คนก็อยากจะมีผัวเป็นชาวต่างชาติที่เขาเรียกว่าสายฝอ นะครับมีอะไรบ้างนะครับ นะครับก็อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับพี่น้องที่เคารพรัก นะ มีอะไรบ้างตอนนี้เรื่องเลือกตั้งในใหญ่ที่สุดนะจะเป็นโมฆะหรือไม่นะครับ มีอะไรบ้างครับ นะพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันนะครับ นะครับส่วนกกต.ชลบุรีก็แจ้งความ นะประชาชนนะครับวัยรุ่น2คนนะครับวัยรุ่นก็แจ้งความกลับว่าแจ้งความเท็จ ถามว่าใครผิดใครถูกไม่มีใครตอบได้ต้องรอศาลตัดสินก็คนละหมัดเนี่ย คุณแจ้งความเราว่าเราบุกรุก ขโมยเอกสาร ขัดขวางการปฏิบัติงาน ประชาชนก็บอกเขาไม่ได้บุกรุกเขามีสิทธิ์เข้าไปได้ เพราะมีเหตุอันสมควร นะครับเอกสารก็ไม่ได้เอาไปแค่เห็นว่ามันไม่ชอบมาพากลก็หยิบขึ้นมาดู นะครับแล้วก็ทำลายหีบบัตรเลือกตั้งก็ไม่มีก็แค่เปิดดูเท่านั้น เพื่อให้แน่ใจว่าสรุปแล้วมีกุญแจล็อก นะกล่องหีบอะไรหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะเจตนามีอยู่แค่นั้นไม่ได้มีเจตนาร้าย นะครับเพราะฉะนั้นก็ในเมื่อไปแจ้งความแบบนั้น วัยรุ่นสองคนก็มองว่าอะไร นะครับว่าเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งรู้อยู่แล้วว่าไม่ได้กระทำความผิดมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีกลับมากลั่นแกล้งก็แจ้งความกลับไป นะครับคำว่าแจ้งความเท็จคือผิดไปจาก ความจริงความจริงเขาไม่ได้บุกรุกความจริงเขาไม่ได้ขัดขวางความจริงเขาไม่ได้ขโมยเอกสาร นะครับไม่ได้ทำความเสียหายให้กับหีบหรือบัตรเลือกตั้งแต่กลับไปแจ้งความว่าเขาทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นก็คนละหมัดก็สู้กันไปครับ นะก็ดูผลคดีสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปครับ นะครับว่ากันไปครับ เนี่ยดูผมใส่เสื้อไทยแลนด์เลยเนี่ย นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับให้ความรู้กันดีไหมครับ นะครับนี่ครับสมชัยเขย่ากกต.แฉรหัสรับบัตรเลือกตั้งสอบพิรุธเช็คย้อนหลังได้ว่าใครเลือกใครหวั่นเกรงว่าจะขัดรัฐธรรมนูญอันนี้ความห่วงใยจากกกต.สมชัย นะครับนะชี้ช่องโหว่การใช้ไมโครเทคและบาร์โค้ดที่อาจนำไปสู่การตรวจสอบย้อนหลังได้ว่าใครกา สวนกระแส รับเงินและไม่กาเตือนกกต.ระวังนะครับผิดกฎหมายเลือกตั้งและรัฐธรรมนูญต้องเลือกตั้งโดยตรงและรับ นะครับก็ว่ากันไปนะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญฮะ นะครับ ตอนนี้ก็พรรคการเมืองต่างๆเท่าที่ผมทราบมาก็อยากจะเป็นรัฐบาลโดยเฉพาะไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยเลือกเข้าไปเนี่ยบอกจะปราบนู่นปราบนี่ไม่มีมันไม่ปราบหรอก ไปอยู่กับรัฐบาลหมดแล้วเพราะนั้นก็บอกแล้วพรรคเล็กพรรคน้อยเวลาเลือกเข้าไปเนี่ยมันไม่ปราบหรอกครับมันไปรวมตัวอยู่รัฐบาลมันไม่ตรวจสอบใครเราไปร่วมรัฐบาลหมดเนี่ยเพราะนั้นเลือกไปเนี่ยพรรคเล็กๆน้อยๆก็จะเสียของยกเว้นบางพรรค ส่วนพรรคฝ่ายค้านทั้งหลายเนี่ยนะครับ ในใจลึกๆเนี่ยเท่าที่ผมทราบมานะอยากจะร่วมรัฐบาล นะครับถ้าเกิดพรรคเขาไม่ร่วมเดี๋ยวมันก็ ไปร่วมเองเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง 20-30 คนเนี่ยเป็นเรื่องจริง เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นอนุทินเนี่ยเขานั่งเฉยๆสบายๆก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก นะใครจะมาต่อรองจะขอกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เขาไม่สนใจหรอก นะครับเขานั่งสบายๆกูมีตั้งเกือบ200เสียงอะนะครับ นะครับจะมาต่อรองเก้าอี้อะไรอ่ะกระทรวงสำคัญเนี่ยผมเชื่อว่าภูมิใจไทยเขาเอาหมดเขาไม่ให้หรอกเชื่อผมดิ